ศูนย์สามแปดพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เอาธูปแตกเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ธูปแตกจะธูปแตกแตกเครื่องเลย
อ่ะคืออะไร
ธูปแตกเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย ขายมาบ่เคยแตกจ้าเทื่อเลยพี่น้อง
เงียบเลยที่บัตร
เห็นงวดนี้แหละแตกคักแตกแน่ในพากลางเลย
เงียบเลยบอกมันควรให้เราเงียบเลย
มีรุ่นเลยพี่น้องเอ้ยธูปแตกแดงจึงครึ่งเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอ้ย คักแน่ มักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์สามแปดธูปผ่ากลางเลยเนี่ย เห็นชัดบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย สงสัยเพิ่นให้ละเด้อบานพี่น้องเอ้ย ซื้อเอาเด้ออยากถืออะ ถูกแตกแดงจึงคืนลืมยุ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งซอยข่อยแน่นะ จังไดจึงแตกคักแท้ ศูนย์สามแปดถูกแตกแดงจึงคืนเลยพี่น้อง อุ้ย ถูกแตกผ่ากลางเลย มากระจัดเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่เด้อ ออกเลยเด้อมื้ออื่นนี่สวัสดีค่ะขอให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเด้อมื้ออื่นเด้อ ให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ